นั่นคนด่าเหรอ เหมือนจะตั้ง GPS ผิดนะครับ ข้างในเหมือนจะมี
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีภารกิจออกไปฟาร์มกล้องนะครับ แถวในเมือง วันนี้มีนัดกับลูกค้าที่ BTS ห้วยขวางนะครับ ส่วนกล้องเลนส์ที่เราจะไปเอานี้เป็นตัวไหนใช้งานยังไง ใช้ถ่ายอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูครับผม
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ เหลือเวลาอีก 2 นาที นัดลูกค้าไว้ที่ BTS ห้วยขวางนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ใกล้ๆ ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ แถวฟอร์จูน เหมือนจะตั้ง GPS ผิดนะครับ ลูกค้านัดที่ MRT ห้วยขวาง แล้วผมมาทำไมที่พระราม 9 ห้างฟอร์จูนเนี่ย โอ้ยประคำสีเบาละ MRT ห้วยขวาง ในนี้บอก 11 นาที เลยมาตั้งไกล เงือดเงือด โอเคครับ กลับรถก่อนครับผม ดีนะที่เป็นมอไซค์ครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ โอ้โห บรรลัย มอไซค์มันยังแบบ คล่องแคล่วในเมืองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับรถง่าย ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ ไม่อยากจะ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมกับเบิร์ดคำซีเบ้าอะนะ เบิร์ดคำซีเบ้าอะ พี่ไปได้เปล่า ตอนใดจะได้กลับรถเนาะ จะไม่ได้ปูสัตว์นอนถาบ่นี่
I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you heard. I know you let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me.
ปอร์เช่คันนี้เขาจะทำอะไรนะครับ เขาจะถอยนะครับ ดูสิเขาจะไปไหน เอา เขาจะเข้านี้เหรอ อ๋อ นิดเดียว ไป เอาขึ้น เอาขึ้น จะขึ้นได้หรือเปล่า นั่นพอนดาเหรอ อ่ะ <laughs> งงเลยนะครับ ตามแมปก็ข้างหน้าก็ถึงแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะใช่หรือเปล่า ไอ้ผมก็ลืมบอกให้ลูกค้าส่ง location มาให้นะครับ ผมกับบ้านนอกเข้ากรุงพ่อแม่นี่ บ่ค่อยฮู้เรื่องฮู้ราว ตรงนี้มันคือหยัง ฮัลโหลครับ แป๊บหนึ่งครับ ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ ครับผม
ผม search Google Map มาว่า MRT ห้วยขวางนี่มันมาถึงจุดหมายแล้วที่มันจะเป็นเหรอ เป็นไฟรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้มารถไฟฟ้าปะครับ
นี่ เปล่าครับพี่ผมมามอไซค์ครับ
อ๋อโอเคตอนนี้อยู่ตรง ไหนเอ่ย
อยู่ตรงที่เขาจอดมอไซค์เนี่ยครับพี่
อ๋ออ๋อครับเดี๋ยวถ้าผมเดินลงไปครับ
ครับพี่อันนี้ผมอยู่ตรงป้อมยามพอดีเลยข้างหน้าเนี่ยครับ ที่เป็นทางออกเนี่ยครับ
อ๋อ
พี่นะพี่อยู่คอนโดสีขาวนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับอยู่ผมอยู่ตรงไอ้ที่เป็นตลาดอะครับผม
อ๋อที่
อยู่ตรงรถไฟฟ้าเหมือนกันอ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมเดินไปก็ได้ครับ
อ๋อพี่อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
อยู่ตรงทางออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่มันเขียนว่าเป็นทางออก ที่จอดรถอะครับ
โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวมาเดินไปครับ
รถกับรถมอไซค์คันสีเทานะพี่
ครับผมครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
โอเค ก็มาถูกที่อยู่ครับ มันนอกเขากรุงครับ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ หลงไปทั่วทีปครับ หนทางในเมืองนี่บัดถ้าบ่ได้เปิด Siri นี่ก็คือเขามาบ่เป็นเลยครับในเมืองนี่ อาศัย Siri อย่างเดียวถ้าไม่มี Siri นี่ก็ ตายครับไปไสบ่เป็น ตอนนี้ก็เดี๋ยว ถ้าลูกค้ามาก่อนนะครับ แป๊บสักครู่นะครับ มาขอดูภายนอกก่อนครับพี่
นี่ A 6000ใช่ป่ะ
Sony NEX 5T ครับพี่เป็นกล้องหลายปีแล้ว
อ๋อ
เอาไว้ test แล้วก็ไว้ถ่ายพวกสินค้าเฉยๆครับ
อืม
มันก็ใช้ได้ดีอยู่
ใช่
ที่ยางบวมนี้จะมีเฉพาะยางซูมใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ ยางจะบวมขึ้นมา
อือฮะโอเค ก็โอเคนะครับพี่ไม่ถือว่าเหลืองมากนะ
ครับ
จะเหลืองมากๆก็จะเป็นถ้าตรงเนี้ย
อ่า
อือฮึ ขออนุญาตเช็คนะครับ
แล้วก็จะมีฝาที่มันอาจจะ
โอเคไม่เป็นไร อ้าวมีฟิลเตอร์
ผมก็เช็ดตลอดเพราะว่าแถวนี้ฝุ่นแม่งเยอะ ว่างๆเฉยๆก็ฝุ่น
ข้างในเหมือนจะมี ลาเดินอยู่เส้นหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม ข้างในเหมือน พี่เห็นปะตรงขอบๆอ่ะ พี่เห็นปะชิ้นเลนที่สองนะ
อ่า
เห็นปะ
ยังไม่เห็น
บางทีถ้าเราส่องตรงตรงตรงเนี้ยมันไม่เห็นพี่ นี่ เส้นเนี้ย ก็เป็นเลน 70-200 นะครับ F4 GOSS สภาพก็โอเคนะครับมียางบวม ตรงนี้หน่อยก็ไม่หน่อยละบวม ทั้งอันเลย เป็นอดีตประกันศูนย์ ไปครับเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า search น้องสิริพากลับบ้านครับ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้วเรียบร้อย เดินทางกลับบ้านครับ ก็เป็นเลน 70-200 f4 G OSS นะครับเป็นเลน telephoto ที่ f4 คงที่ตลอดช่วงซูมนะครับแล้วก็มีกันสั่นในตัวเลน เป็นเลน Sony FE Mount นะครับใช้ได้ทั้งตัวคูณแล้วก็ full frame นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้กับ ตัว กล้องตัวคูณนะครับอย่าง A6000 ก็จะ คูณระยะไปอีก 1.5 เท่า นะครับ ก็เป็นระยะ telephoto ยอดนิยมนะครับ 70-200 ก็จะมีตั้งแต่ f4 f2.8 ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากมีเลนส์ telephoto ราคาก็ย่อมเยาครับผม 70-200 f4 ของ Sony ตัวนี้ก็ราคากลางถ้าสภาพสวยครบกล่องเลยก็อยู่ที่ประมาณสัก 26,000 ถึง 27,000 นะครับผมอันนี้สภาพสวยๆเลย ถ้าใครต้องการที่จะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกล้องเลนส์มือสองก็ทักมาใน inbox ได้เลยนะครับที่ แฟนเพจ Facebook ผดุงเกียรติพาลี หรือว่าเป็นเพจก็ Camera Racing Shop นะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครั้งต่อไปนะครับมาดูกันว่า ตัวผมจะพาไป ซื้อกล้องเลนอะไรนะครับ ที่ไหนก็รอติดตามชมครั้งต่อไป ส่วนวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ Lambretta สีขาวนะครับ สวยเลย